พระอภัยมณีตอนที่ยี่สิบสองต่อ พระมารดากรกอดพระลูกรัก เห็นซบพักนิ่งไปก็ใจหาย สะอื้นร่ำน้ำพระเนตรลงพรั่งพาย เป็นไรสายสวาทไม่ไหวกายา เออผิดแล้วแก้วตาของแม่เอ๋ย ที่ทรามเชยสิ้นชีวังกระมังหนา สะอื้นแอบแนบชิดพระบิดา สะอื้นแอบแนบชิดพระธิดา นางพระยานิ่งซบสลบไป ฝ่ายแสนสาวชาวแม่ต่างแซ่ซ้อง ประคองร้องกรีดกราดเสียงหวาดไหว บ้างนวดเค้นเส้นพระศอสองอรทัย ก็กลับได้สมประดีคอยมีมา นางมณฑาว่าแต่พรากไปจากแม่ เฝ้าตั้งแต่คอยคอยและห้อยหา สายสุดใจได้คืนมาพารา พระบิดาอยู่หนตำบลใด ส่วนสุวรรณมาลีศรีสมร สะอื้นอ้อนทูลแจ้งแถลงไข เมื่อเรื่องหลังครั้งไปปะพระอภัย แล้วใช้ไปกลับมาในวาริน พอเรือแตกแยกย้ายในสายสมุทร พระราชบุตรแบกว่าย พระราชบุตรแบก ว่ายแหวกสายสิญจน์ แล้วกุมารผลาญโจรใจทมิฬ ไปบุรินทร์รมจักรนครา จึงยกทัพกลับเที่ยวเลี้ยวตลบ มาพานพบสเลนตะเวนหา เขารบรับจับได้ไว้ชีวา แล้วกลับมารบแตกแยกกันไป บัดนี้สองกษัตราก็มาส่ง แต่พระองค์ยังอยู่ลำกำปั่นใหญ่ นางทูลตามความยากลำบากใจ แล้วสอนให้ลูกหลานกราบมารดา นางกษัตริย์ตรัสเรียกเจ้าพี่น้อง เคียงประคองข้างกายทั้งซ้ายขวา พากอดจูบลูบหลังกุมารา ได้ตามมาทำคุณเพราะบุญเคย โอ้สงสารท้าวไทยใครจะช่วย เห็นมอดม้วยมรณานิจจาเอ๋ย สิ้นพระชนม์ จนพระศกไม่พบเลย เวลาเคยทำไว้ให้ไกลกัน เจ้าประคุณทูลกระหม่อมของเมียแก้ว เห็นม้วยแล้วเดือนเก้าเข้ามาฝัน ผิดพระรูปซูบผอมลงครันครัน เพราะทรงทันทุกข์ยากลำบากกาย นางครวญคร่ำร่ำสะอื้นสะอึกอ้อน พระกรค่อนพระอุราเกศาสยาย ทั้งแสนสาวท้าวนางท่านขรัวนาย ต่างฟูมฟายชลนาโศกาลัย ครั้นโศกส่างนางกษัตริย์ตรัสประพาส แก่องค์ราชธิดาอัชฌาสัย จะพาวงศ์พงศาเสนาใน ไปเชิญองค์พระอภัยมาพารา แม่จะมอบขอบเขตประเทศสถาน เชิญพระผ่านไอสวรรค์ให้หรรษา ดำรัสพลางนางสั่งขุนเสนา จงตรวจตราเรือที่นั่งทั้งดั้งกัน กับคู่แห่แตรสังข์ให้เสร็จสรรพ จะไปรับพระอภัยมาไอสวรรค์ กรมวังทั้งตำรวจราชมัณฑ์ แต่งสุวรรณปรางมาศดาษเพดาน ดูซ่อมแปลงแต่งถนนฉนวนน้ำ ช่วยกันทำแผ้วกวาดราชฐาน แล้วชวนราชธิดายุพาพรรณ พากุมารมาปราสาทราชวัง ฝ่ายเสนามาเกณฑ์เวรสมทบ ต่างเตรียมรบครบเครื่องแห่ทั้งแตรสังข์ บ้างยกเรือสุวรรณใส่บัลลังก์พระที่นั่งศรีอเนก เอกชัย คนประจำลำเรือใส่เสื้อหมวก เป็นพวกพวกธงทิวปลิวไสว บางตีฆ้องร้องเรียกกันเพรียกไป มาเตรียมไว้พร้อมหน้าในสาคร ฝ่ายโฉมยงองค์มิ่งมณฑาสวรรค์ กับสุวรรณมาลีศรีสมร สถิตแท่นแว่นฟ้าสถาพร ครั้นทินกรไตรรัตน์จำรัสเรือง พาพี่น้องสององค์ทรงสนาน สุคนธารขัดสีฉวีเหลือง สำอางองค์ทรงภูษาล้นค่าเมือง ประดับเครื่องนวรัตน์ชัชวาล แล้วชวนวงศ์พงศาคณาญาติ สาวสุรางค์นางนาฏในราชฐาน มาลงเรือพระที่นั่งทั้งกุมาร เหล่าทหารขานโห่เป็นโลกา ออกจากแพแซ่สำเนียงเสียงสนั่น ถึงกำปั่นทอดท้ายทั้งซ้ายขวา ทั้งสองนางย่างเยื้องขึ้นเพตรา พร้อมบรรดาสาวสนมกรมใน สินสมุทรนำนางต่างสำรวจ ต่างตำรวจ เอาไม้หวดพลรบหลบไสว ถึงเก๋งท้ายฝ่ายสองพระภูวนัย องค์พระอภัยมณีศรีสุวรรณ เห็นนงคราญมารดาออกมารับ น้อมคำนับโฉมฉายเชิญผายผัน ขึ้นบัลลังก์นั่งแท่นที่ต้นจันทน์ อภิวันท์คอยระวังฟังสุนทร ฝ่ายโฉมยงองค์ชนนีนาถ เห็นสองราชบพิตรอดิศร ขนงเนตรเกศกันพระกายกร สำอางอ่อนเอี่ยมอิ่มดูพริ้มพราย พระพี่ขาวราวกับเพชรไพฑูรย์เทียบ พระน้องเปรียบบุษยรัตน์จำรัสฉาย โฉมชะแย้มโฉมชะแล่มแย้มยิ้มก็พริ้มพราย เหมือนละม้ายรูปจิตไม่ผิดกัน นางยินดีที่จะได้ไว้เป็นเขย จนหลงเลยลืมวิโยคที่โศกสันต์ จึงยกย่องสององค์พระทรงทัน ช่วยป้องกันน้องยามธานี พระคุณล้ำโลกาสุทธาวาส เชิญพระบาทบงกชบทศรี เป็นปิ่นเกล้าชาวประชาทั้งธานี จะพึ่งพาบารมีพระสืบไป พระโฉมยงทรงสดับอภิวาท เชิงฉลาดยิ้มย่องสนองไข พระมารดาปราณีมีอาลัย พระคุณใหญ่หลวงล้นพ้นประมาณ แต่ข้านี้มิได้ทำซึ่งความชอบ มิควรมอบสมบัติพัสถาน ด้วยเดิมข้ามาอยู่เกาะแก้วพิสดาร ได้โดยสารพระบิดามาธานี จนเรือแตกแยกไปได้มาปะ โดยสารพระธิดามารศรี อันคุณของน้องสุวรรณมาลี ก็ยังมีอยู่กับข้าสัจจาจริง ด้วยกำปั่นบรรดาโยธาหาญ ของกุมารกับของแม่น้องหญิง อันตัวข้ามาถึงได้พึ่งพิง เป็นความจริงลูกนี้จน เป็นความจริงลูกนี้จนพระชนนี ถึงรบรับทัพลังกาข้ามาด้วย มิได้ช่วยพระธิดามารศรี จนมีผิดติดพันทุกวันนี้ พระบุตรีกริ้วโกรธเป็นโทษทัณฑ์ ขอพระองค์ทรงถามทรามสงวน ลูกไม่ควรที่จะได้ไอสวรรค์ เป็นผู้น้อยพลอยอาสามากระนั้น ถึงเขตครรภ์แล้วก็ข้าขอลาไป นางยิ้มเยื้อนเอื้อนอัดตรัสสนอง เหมือนหนึ่งน้องนางผิดคิดไฉน ช่วยสอนสั่งบ้างเถิดอย่าถือใจ น้องจะได้พึ่งพาบารมี อนึ่งแม่แก่เกือบจะมอดม้วย พ่ออยู่ด้วยจะได้ฝากซึ่งซากผี อย่าห่างเหินเชิญสำราญผ่านบุรี เป็นโมลีโลกาให้ถาวร แม่อุตส่าห์มารับจงยับยั้ง ไปอยู่วังให้สุโขสโมสร แล้วเตือนราชธิดาผง่างอน ไม่ว่าวอนเชษฐาน่ารำคาญ ส่วนสุวรรณมาลีศรีสวัสดิ์ สุดจะขัดมารดาจึงว่าขาน ถวายเมืองเครื่องของไม่ต้องการ จะไปผ่านเมืองสวรรค์ชั้นโสรส ถึงกระนั้นกรุณาเมตตาน้อง อย่าเพ้ออย่าเพ้อฟ้องถมทับให้อัปยศ เป็นสตรีนี้จะงอนจนอ่อนชด ถึงจะงอนรถก็ไม่สู้ภูวนัย แล้วแกล้งวานหลานเลี้ยงกับลูกน้อย ช่วยวอนหน่อยเถิดแม่อ้อนวอนไม่ไหว อรุณน้อยพลอยว่าประสาใจ เสด็จไปหน่อยเถิดคะพระปิตุลา นางสาวสวรรค์กลั้นยิ้มขยดหนี พระชนนีรับขวัญด้วยหรรษา พยิ้มเยื้อนเอื้อนตรัสกับนัดดา แม่ว่าป้าแม่เสียบ้างเถิดอย่างนั้น ให้เคลื่อนคลายหายโทษที่โกรธขึง แล้วลุงจึงจะเข้าไปไอสวรรค์ อรุณรับกลับหน้ามาว่าพลัน อย่าโกรธท่านเลยนะจ๋าป้าฉันดี นางอายจิตปิดโอษฐ์อรุณน้อย แล้วค่อยๆว่าอย่าว่าหน้าบัดสี นางรู้เท่าเข้าใจอยู่ในที พระชนนีแย้มสวนชวนลีลา มาลงเรือพระที่นั่งตั้งตาริ้ว เป็นแถวทิวธงรายทั้งซ้ายขวา เสียงสังแตรแห่โห่เป็นโลกา ให้เคลื่อนคราครื้นรั่นสนั่นดัง พิณพาทย์ฆ้องกลองประโคมเสียงโครมครื้น ระดะดื่นดาษดาทั้งหน้าหลัง ถึงแพจอดทอดท่าตรงหน้าวัง พร้อมสะพรั่งนักสนมกรมใน พระมารดาพาเดินดำเนินนาถ มาปราสาทนวรัตน์จำรัสไข จึงมอบราชสมบัติทั้งฉัตรชัย ให้อยู่ในปราสาททองอันรองเรือง แล้วเลือกเหล่าสาวสุรางค์นางน้อยๆ ที่เรียบร้อยรุ่นราวทั้งขาวเหลือง เป็นโมงยามปรนนิบัติไม่ขัดเคือง ทั้งงานเครื่องงานกลางสำอางตา ศรีสุวรรณนั้นอยู่เป็นเพื่อนสถาน ช่วยว่าการนคเรศพระเชษฐา นางอรุณรัศมีกับพี่ยา อยู่กับป้าที่สถานพระมารดร พระอภัยได้เสวยเศวตฉัตร พูนสวัสดิ์สว่างจิตอดิศร แต่ยังไม่ได้ภิเษกสยุมพร ให้อาวรณ์ถวิลหาสุมาลี เชยสุรางค์นางอื่นพอชื่นจิต แล้วกลับคิดถึงสุดามารศรี ถวิลหวังฟังยุบลพระชนนี ก็ยังมิโปรดประทานรำคาญใจ ฝ่ายพระนุชบุตรีศรีสวัสดิ์ คิดจะผัดผ่อนหาอัชฌาศัย อยู่อย่างนี้ไม่ได้พ้นพระอภัย จะแก้ไขขัดขวางให้ห่างกัน เอาการบุญทูลลารักษากิจ โปรดพระบิดาให้ไปสวรรค์ นางนิดนางนิ่งนึกตรึกความให้งามครร อภิวรรณชนนีชลีลา ด้วยบนตัวกลัวกรรมจำจะบวช ถือศีลสวดมนต์อยู่ที่ภูผา สนองคุณทูลกระหม่อมจอมประชา ตามประสานารีเป็นชีไพร ฝ่ายนางนาฏมาตุรงค์ทรงสดับ เห็นความลับแกล้งถามตามสงสัย จะจะบวชตัวผัวจะอยู่กับผู้ใด เมื่อจะใกล้แต่งงานการวิวาห์ ขึ้นเดือนสี่นี้จะจะสั่งตั้งอภิเษก เป็นองค์เอกอัคเรศพระเชษฐา ถ้าตัวเปล่าเล่าก็ตามแต่ศรัทธา นี่เดือนหน้าก็จะอยู่เป็นคู่ครอง นางคำนับอภิวรรณรำพันพ่อ ลูกได้รอดเพราะก็เพราะบุญหนุนสนอง จึงศรัทธาอาลัยในใจปอง อุตส่าห์ครองตัวมาถึงธานี อยู่กำปั่นนั้นเธอเฝ้าแต่เข้าหา ยังอุตส่าห์มิให้พบเที่ยวหลบหนี แม้นหมายมาดปรารถนาตรงสามี ป่านฉะนี้ก็เป็นเมียเธอเสียแล้ว เดี๋ยวนี้เล่าสาวสนมเป็นไหนไหน เห็นจะไม่พันผูกถึงลูกแก้ว จงทรงพระอนุญาตอย่าคลาดแคล้ว จงผ่อง จงผ่องแผ้วภิญโญโมทนา นางกษัตริย์อัดอั้นให้ตันจิต สุดจะคิดขัดคำจึงร่ำว่า วิสัยวงศ์พงศ์กษัตริย์ขัตติยา ย่อมตรึกตราจะบำรุงซึ่งกรุงไกล เดี๋ยวนี้เล่าชาวลังกาเป็นข้าศึก ช่างไม่ตรึกตรองหาที่อาศัย จะบวชเรียนเพียรผัดตัดอาลัย ข้าเบื่อใจไม่รู้ที่จะเจรจา อันลูกเต้าเผ่าพงศ์เราปลงจิต ให้เป็นศิษย์พระอภัยจงไปหา เธอยอมใจไม่ห้ามตามอัจฉา อย่ามาลาข้าเลยเจ้าไม่เข้าใจ นางกราบกรานมารดรอ่อนสิโรธ สมประโยชน์ยินดีจะมีไหน มาสั่งเหล่าสาวสรรกำนัลใน จัดดอกไม้ธูปเทียนเจียนประจง แล้วนุ่งห่มโขมพัสตร์กระหวัดพับ เครื่องประดับขาวล้วนนวลละหง ชวนกุมารหลานสาวเหล่าอนง มาเฝ้าองค์พระอภัยที่ไพชยนต์ ประนนนั่งตั้งธูปเทียนบุปผา แล้ววันทาทูลถวายฝ่ายกุศล ข้าขอบังคมลาฝ่ายุคน ด้วยได้บนตัวมาในวารี จะไปบวชกรวดน้ำให้ปิตุเรศ อยู่ขอบเขตเขารุ้งริมกรุงศรี พระโฉมยงจงสำราญผ่านบุรี ให้เป็นที่พึ่งพาประชากร พระอภัยได้ยินสิ้นสติ เหลือลัทธิที่จะห้ามปรามสมร ด้วยมนต์กายหมายประโยชน์โปรดบิดร ให้คิดอ่อนอกใจอาลัยแล ไม่เหมือนคิดผิดคาดประหลาดหนอ เห็นรอมร่อหรือหรือมาล้างให้ห่างแห จึงว่าพี่นี้ชะรอยบุญน้อยแท้ ตั้งแต่ตรอมตรมระทมทวี ถึงพาราว่าจะสมอารมณ์คิด หรือดวงจิตจะมาอ่างขนางหนี เมื่อโฉมยงทรงพรตดาบสนี ก็ตัวพี่นี้จะอยู่กับผู้ใด